อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ลูกขอขอบพระคุณสำหรับวันนี้ ที่ลูกๆได้มีโอกาสเข้ามาใช้เวลากับพระองค์ ขอพระองค์เข้ามาสัมผัสพวกเราแต่ละคนที่จะได้อ่านและได้ฟังพระคำของพระองค์ด้วยเถิด ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ในพระคริสต์ ให้วันวันนี้ให้เรามาอ่านวันต่อวันกับพระเยซูด้วยกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พระเจ้าตรัสว่าจงให้เราเป็นศูนย์กลางชีวิตของเจ้าในขณะที่เจ้าดำเนินชีวิตในวันนี้ จงหันกลับมามองเราอยู่เสมอ ดังเช่น ที่นักบัลเล่ต์ต้องหันกลับไปมองที่จุดใดจุดหนึ่งเสมอ เพื่อรักษาความสมดุล ยามที่หมุนตัว สิ่งต่างๆรอบตัวเจ้าเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และโลกก็กำลังหมุนไปเรื่อยๆ วิธีเดียวที่เจ้าจะรักษาความสมดุลของเจ้าไว้ได้คือการจับตามองที่เรา ผู้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ลูกเอ๋ย หากเจ้าจ้องมองที่รอบตัวนานเกินไป เจ้าก็อาจจะรู้สึกมึนงง และสับสนได้ จงจ้องมองมาที่เราและให้ใจของเจ้าชุ่มชื่น เพราะการทรงสถิตของเรา แล้วอย่า แล้วย่างเท้าของเจ้าจะมั่นคงและแน่นอน สรรเสริญพระเจ้าค่ะ ให้เรามาอ่านพระคำด้วยกันนะคะในวันนี้ ในฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ สอง ได้บอกว่า ขอให้เราจ้องอยู่ที่พระเยซู ซึ่งเป็นผู้นำความเชื่อของเรา และเป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์แบบ พระองค์ได้อดทนต่อการถูกตรึงบนไม้กางเขน เพื่อความยินดีที่รอพระองค์อยู่ พระองค์ไม่สนใจกับความอับอายที่ต้องตายบนไม้กางเขน และในตอนนี้พระองค์ได้นั่งอยู่ทางขวาของบัลลังก์ของพระเจ้า ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสอง ข้อ ยี่สิบเจ็ด ได้บอกว่า แต่พระองค์เองยังคงเหมือนเดิม และปีเดือนของพระองค์จะไม่จะไม่สิ้นสุดสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ขอบพระคุณพระองค์เจ้าขา พระองค์ทรงสมควรที่จะที่จะได้รับการสรรเสริญ เพราะพระองค์ทรงแสนดีและไม่มีใครเปรียบเหมือน พระองค์ทรงสมควรที่จะได้รับการโมทนา ขอให้พระเกียรติและพระสิริเป็นของพระองค์ พวกเราจะสรรเสริญพระองค์ และจะเพ่งมองไปที่พระองค์จนฟาเราจะจากโลกนี้ไป ลูกขอบพระคุณพระองค์เจ้าขาสำหรับวันนี้ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน